มีเรื่องของการประกาศเพิ่มทุนของเครือเนชั่นสามบริษัทมูลค่า
อืม
สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อที่จะรุกก้าวเข้าสู่การประมูลใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยที่ที่เครือเนชั่นที่ตึกแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็มีการเปิดบ้านให้นักวิเคราะห์หลักทรัพย์แล้วก็ผู้ลงทุนที่สนใจเรื่องนี้เนี่ยได้เข้ามานะฮะได้เข้ามา
ครับ ครับ
ฟังคำชี้แจงแล้วก็ได้มีโอกาสซักถามผู้บริหารตัวจริงซึ่งวันนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับประธานเครือเนชั่นเองก็ บอกกับนักลงทุนและนักวิเคราะห์นะครับว่าเราพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าประมูลทีวีดิจิตอลสามช่องนะฮะทั้งวาไรตี้ช่องข่าวแล้วก็ช่องเยาวชนนะครับแล้วก็มั่นใจว่า ประสบการณ์ของเรากว่า สี่สิบ ปีเนี่ยตอนนี้เรามีความพร้อมในทุกด้านนะครับ บอกว่าการระดมทุน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ย ต้องดูก่อนนะฮะว่ารายได้ที่ทาง เอ ซี Nielsen ไปสำรวจมาค่าโฆษณาทางทีวีตอนนี้เนี่ยมันมีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วตอนนี้รายได้มันกระจุกไปอยู่แค่ไม่กี่ช่อง
อืม
ต่อไปเนี่ยพอเปิดเสรีปุ๊บรายได้เหล่านี้เนี่ยมันจะไหลเทมา
อืม
ในทีวีช่องใหม่ๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นโอกาสมหาศาลของเรา ก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าจะมีรายได้เข้าสู่เครือเนชั่นเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายใน ห้า ปี แล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้ตั้งแต่ปีแรกที่ประมูลได้เลย
อืม ครับ
นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของคุณสุทธิชัยพูดเรื่องนี้ครับ
เออ
สำหรับคนที่ทำสื่อก็คือ เราเชื่อมั่นว่าเกิดปีที่แล้วเนี่ย เรามีแค่หนังสือพิมพ์ The Nation เพียงฉบับเดียวเองนะ นะครับสมมติถ้าคนที่ทำตอนนั้นและล่าสุดท่านคงรู้ดีเรามี iSnap นะครับที่เราสามารถที่จะ การมีอิสระเนี่ยรายการละครที่กำลังดูกันก็คงจะช่วยทำให้สังคม เดินไปทำเพราะว่าคุณขืนไปทำเนี่ยโทรศัพท์กลิ้งเดียวจากทำเนียบ
มาเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังฟอร์มทีมเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อินเทอร์เน็ต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โฆษณาของเราอัตราเฉลี่ยเลยซึ่งดิจิทัลดิจิทัลทีวีเนี่ยตรงเนี้ยจะรับได้เพราะว่ามันเป็นคลื่นความคือคืออนาล็อกทีวีเฉลี่ยแล้วสามนาทีครึ่ง
ใช้สมมติฐานที่ สิบเซนนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าปีแรก สามสิบห้า
มีอะไรมากกว่านั้นนะครับถามว่าวันนี้ทำไมเราถึงมั่นใจที่จะเข้ามาเราห้าเดือนปิดเป็นช่อง เวลา per year นะครับต่อปีเนี่ยจำนวน minute จะน้อยกว่าทางนี้เขาของเราและที่สำคัญผมแซงพี่
อันนี้ฮะ วันนี้ผู้บริหาร สาม บริษัทนะฮะทั้ง เอ็น บี ซี เอ็น เอ็ม จี แล้วก็นายนะครับก็ชี้แจงเรื่องนี้กับ นักลงทุนนะฮะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็มีนักลงทุนให้ความสนใจแล้วก็สอบถามเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ฮะ
อืม
บางคนถามถึงขั้นที่ว่าอ้าวถ้าเกิดเราประมูลไม่ได้เนี่ยเรามีแผนสำรองหรือเปล่า
เออ
คุณสุวิชัยบอกว่าเรามีแผน B อยู่แผน
อืม
B ก็คือว่าในกรณีร้ายแรงที่สุดถ้าประมูลไม่ได้เนี่ยนะ เรายังมีความสามารถที่จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาผลิตรายการ เพื่อที่จะนำคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปสู่ ช่องที่เขาประมูลทีวีดิจิตอลได้
อ
อืม
นะฮะคน
ไปืร่วมกับเขา
ม
คนเราก็พร้อมแล้ว เงินเราก็พร้อมแล้วรายการเราก็ดีเขาเอาแน่อัน
อืม
อืม
นี้คือแผน B
อืม
อืม
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องประมูลได้แน่นอน
อืม
เนี่ย
แผน B คงไม่ได้ใช้
คงไม่ได้ใช้คงเก็บไว้ก่อน
ครับแต่นักลงทุนนี่ถามแบบโอ้โหตรงไปตรงมามาก
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็มานี่คุณคุณสิริวัฒน์แซนวิช
คุณสิริวัฒน์
ใช่มาด้วยนะฮะ
หายไปนานเลยนะฮะ
ครับ
โอ้ ก็เป็นนักลงทุนอิสระนะฮะ